สวัสดีครับ
พวกเรามาจากตัวแทนตำบลแม่กัวะ วันนี้จะมานำเสนอการทำจักสานของตำบลบ้านแม่กัวะค่ะ
สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อใดเจ้า
ตั้งแต่ปี 2546 เดือนมีนา เริ่มก่อตั้งมาได้กี่ปีแล้ว
แล้ววิธีการจักสานนี่มีกี่วิธีครับ
ก็มีหลายหลายอย่างสานตะกร้า อย่างที่นี่ก็สานไม้กวาดกับแส้เป่านี่
ถ้าอย่างตี้ต๋าเยียะนี่ส่วนมากต๋าเยียะแบบไหนครับ
เนี่ยครับ
แบบจักสานตี้ต๋าเกยเยียะครับ ส่วนมากเยียะแบบไหนครับ
ไม้กวาดนี่จะ
ไม้กวาด
เหลา สีกออกมาแล้วก็เหลาทำก้านมาไว้ครับ มันจะประกบเนี่ย
ใจ๊ เวลาเยียะนี่ใจ๊อะหยังครับ ไม้กวาด
นี่มันกั้นไอ้แส้เป่าเนี่ย อย่างมันก็ ขั้นตอนมันก็หลายอย่างกันนะ เหลาแล้ว ก็เอามามัดเป็นลอนเป็นลอนที่นี่นะ แล้วก็เอามาพ้อย
ไทย สูงกันครับ
เอาก็ตะปูมาจุด มามัดปานเลย มัดเป็นมันๆ แล้วก็ แล้วก็แป๋งปอกก็ใส่นี้ เอาแส้ตี้มีหนวดมาเสียบในว่องนี่นะ ในว่องนี้ เสียบ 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 รอบนี้แล้วก็ รอบบาหันอันนี้เลยใช่ไหม แล้วก็เอาพางนะ มาจ่องมัด นี่เนี่ย รอบ
แล้วแหล่งจัดจำหน่ายมีก่อเจ้า
มันรวมกลุ่มเนาะ วันนี้เอา เปิดถึงจะ สั่งว่าเปิดถึงจะมาเอาเองเป็นร้อย200ดำปุ่นน่ะ ก่อนก็เคยส่งไปปุ่นน่ะทางเชียงใหม่ปุ่น บ้านนี้เขาถึงมาซื้อเอง
ค่ะวันนี้หมู่น้องก็ขอขอบคุณที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไม้กวาดให้หมู่น้อง ค่ะขอบคุณค่ะ